ตื่นเช้ามาวันนี้พร้อมกับอากาศที่สดใสนะครับ มีฝนตกพรำๆนิดๆนะครับ อากาศเย็นชื่นใจ เกิดอารมณ์อยากจะเล่นเกมเศรษฐีขึ้นมานะครับ เราก็กดเข้าเกมไปเล่นกันดีกว่านะครับ นี่มันอะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้เปิดอัปเดตไว้นะ ไหนลองออกไปดูซิ แล้วทำไมมันถึงอัปเดตเองล่ะ iOS ครับ ผมปิดอัปเดตไปแล้วนะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ และเช้าที่สดใสของผมก็ได้จบลง สวัสดีครับ ทุกคน วันนี้ก็จะมาบ่นเรื่องนี้เลยครับ เรื่องการอัปเดตเกมเนี่ยนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ย iOS 14 ได้เปิดตัวนะครับ แล้วก็ได้อัปเดตกันไปนะครับนะ ทำให้เกิดปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ ตัวเกมเศรษฐีเนี่ย ตัวอัปเดตที่มันต้องไปอัปเดตวันที่ 24 อ่ะ มันมาให้อัปเดตเฉยเลยครับ แล้วถ้าใครเปิด auto update ไว้เนี่ย มันก็จะอัปเดตอัตโนมัตินะครับ แล้วเข้าเกมไม่ได้ ซึ่งตอนนั้นน่ะมีไม่กี่คนนะครับที่เป็นคนที่ไหวตัวทันแบบผมเนี่ยก็ไปปิดอัปเดตก่อนนะครับ ก็รอดตัวไป ส่วนคนที่โดนตั้งแต่วันแรกเนี่ย ตอนนี้ก็ยังเข้าเกมไม่ได้นะครับ แล้วจู่ๆครับเมื่อคืนน่ะมันมีอัปเดตมาครับ ผมก็กดอัปเดตไป อ๋อ สงสัยเกมเตรียมตัวอัปเดตใหม่หรือเปล่า ก็ไม่ได้คิดมากนะครับ ยังไม่ได้ไปสังเกตไงว่ารูปแอปอ่ะมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แล้วพอเข้าเกมมาเนี่ยเจอแบบนี้เลยครับ บอกได้คำเดียวว่าเหวอนะครับ คือเกมของผมอ่ะมันอัปเดตไปเองครับ ทันที่ปิดอัปเดตไปแล้ว เพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับ คือไม่ค่อยอยากจะบ่นมากเพราะว่าไอ้เรื่องปัญหาก่อนหน้านี้เนี่ย เรื่องดราม่าก่อนหน้านี้อ่ะผมก็พยายามบางทีเกมก็ต้องใช้เวลาในการแก้อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าปัญหาครั้งนี้ผมคิดว่ามันเกี่ยวกับทางเกมเลยนะครับ เพราะว่าเหมือนจะปล่อยอัปเดตก่อนเวลานะครับ ความผิดพลาดน่าจะมาจากทางเกมมากกว่า ซึ่งตอนนี้มันก็ยังเข้าไม่ได้นะครับ และประเด็นเลยคือบางคนเนี่ย เขายังทำภารกิจไม่เสร็จ ยังท่องเที่ยวการบินอยู่ อะไรต่างๆเนี่ย ยังไม่ได้รับของที่จะหมดอายุอะไรแบบนี้ แล้วมันเข้าไม่ได้นะครับ มันเหม็นเขียวมากรู้ไหมนะครับ เหมือนผมเนี่ยภารกิจ200เพชรยังไม่ได้ทำเลยนะครับ ตอนนี้เราทำได้แค่รอนะครับนะ รอทีมงานแก้อย่างเดียวเลยครับนะ ก็ขอให้ทีมงานเนี่ยแก้ไวๆนะครับ แล้วก็ชดเชยอย่างเหมาะสมด้วยนะครับนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาแนะนำนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาแบบแก้ขัดไปก่อนนะครับ หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็คือ เล่นเกมเศรษฐีผ่านระบบ Android แทนนะครับนะ โดยเราเนี่ยจะใช้โปรแกรมจำลอง Android ก็ได้ หรือว่าไปหามือถือ Android มาเล่นแก้ขัดไปก่อนก็ได้นะครับ ถ้ามีนะครับ ผมว่าง่ายสุดเนี่ยคือการใช้โปรแกรมจำลองนะครับ ตามภาพตอนนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยผมล็อกอินมาแล้วครับนะ เข้าเล่นในระบบ Android นะครับ แต่ว่า สังเกตตรงเพชรกับทองนะครับ ผมมีแค่นี้ครับ เพราะว่า มันไม่ตามมาด้วยนะครับ เพชรกับทองเนี่ย iOS กับ Android เนี่ยจะแยกระบบกันนะครับนะ แต่อย่างน้อยครับ เราเข้าเกมมาได้นะครับ แค่นี้ก็ดีแล้ว จะได้ทำภารกิจนี่ครับ ผมยังไม่ได้ทำเลยนะ 200 เพชรนะครับ หรือบางคนเนี่ยยังเที่ยวรอบโลกไม่เสร็จเลยนะครับ ผมก็เช่นกันครับ เหลือเวลาอีกแค่1วันนะครับ จะหมดแล้วนะ หรือว่าของที่ใกล้หมดอายุนะครับ ก็เข้ามารับได้นะครับ แต่ทางที่ดีอย่ารับเพชรนะ นอกจากจะหมดอายุจริงๆนะครับ ก็รับไปก่อน แล้วเพชรอยู่ใน Android เนี่ย อาจจะคิดว่าเป็นเพชรสำรองหรือว่า เอาไว้ใช้ตอนอีเวนต์ใหม่มาก็ได้ครับ แล้วค่อยเปลี่ยนไปใช้ของ iOS ต่อนะครับ เนี่ยก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ถูไถไปก่อน อย่างน้อยก็เล่นได้ครับ เก็บกุญแจได้ รับของได้ ทำภารกิจได้นะครับ มันอาจจะไม่ลื่นเท่าเราใช้ iPhone เล่นหรือว่า iPad เล่น แต่ว่า อย่างน้อยมันเล่นได้ครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ เอาไว้เรารอดูครับว่าทางเกมเนี่ย จะแก้ไขเสร็จเมื่อไหร่นะครับนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาบ่นแต่เพียงเท่านี้นะครับนะ ก็หวังว่าเกมเนี่ยจะแก้ไขเร็วๆนะครับนะ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับ หรือว่ากดติดตามนะครับนะ ถ้าใครยังไม่ได้กดนะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายทุกคน